ฟู้ดโคม่าหรืออาหารกินแล้วง่วง ไม่ใช่เป็นโรคนะคะ แต่ว่าเป็นภาวะทางสรีรวิทยามากกว่า ถือเป็นธรรมดาของคนทั่วไปค่ะ เวลาหนังท้องตึงเนี่ยหนังตาก็จะหย่อนตามไปด้วย อาการแบบนี้นี่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่ว่าระดับความง่วงก็อาจจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย เช่น คุณภาพการนอนหลับในช่วงกลางคืนของแต่ละคน การจัดสรรเวลาในการทำงาน ถ้าเกิดตอนเช้าทำงานหนักเกินไป ช่วงบ่ายก็อาจจะเกิดอาการอ่อนล้าและง่วงได้ แนะนำเลยนะคะว่างานที่ทำในช่วงบ่ายควรจะเป็นงานที่ต้องมีการเคลื่อนไหวขยับร่างกาย ก็จะช่วยได้เยอะทีเดียวค่ะ ฟู้ดโคม่าจะเป็นอาการง่วงซึมหลังมื้อกลางวัน มีอีกชื่อหนึ่งเรียกกันว่าคาร์บโคม่า นั่นคืออาการโคม่าที่มีสาเหตุมาจากสารคาร์โบไฮเดรต สาเหตุแรกเนี่ยมาจากสมองสั่งงานให้ร่างกายใช้พลังงานในการย่อยอาหารมากขึ้น และใช้พลังงานในส่วนอื่นๆน้อยลง ทุกครั้งที่เรากินอาหารมื้อใหญ่ ระบบประสาทที่สร้างสมดุลในร่างกายจะถูกกระตุ้นและสั่งการให้ร่างกายรีบไปย่อยอาหารในกระเพาะของเราทำให้เลือดและพลังงานในส่วนต่างๆของร่างกายทำงานช้าลง เราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าหมดแรงเหนื่อย และอุณหภูมิภายในร่างกายจะเย็นกว่าปกติค่ะ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งนั้นจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนที่ถูกผลิตขึ้นมาหลังกินอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาล เมื่ออาหารตกถึงท้อง ร่างกายจะย่อยคาร์โบไฮเดรตให้กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเล็กๆที่มีชื่อว่ากลูโคสและซูโครส และเมื่อปริมาณน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น จะทำให้ร่างกายของเรา หลั่งฮอร์โมนอินซูลินเพื่อลดระดับน้ำตาลให้อยู่ในสภาพปกติ แต่เมื่ออินซูลินถูกหลั่งออกมาแล้ว จะนำสารเซโรโทนินและเมลาโทนินออกตามมาด้วย ทำให้เรามีอาการง่วงจัดนั่นเอง วิธีการที่จะป้องกันอาการกินแล้วง่วงก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกินอาหารแต่พอดีเพื่อให้ระบบประสาททำงานได้เป็นปกติ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูง เช่นข้าวขัดสี ขนมปังขัดสี อาหารชุบแป้งทอด เช่นพาสต้า ก๋วยเตี๋ยว รวมถึงขนมของหวาน และเครื่องดื่มที่มีรสหวานเติมน้ำตาลทั้งหลาย ควรจะเน้นการทานผักและไขมันชนิดดีทดแทนการสร้างพลังงาน ควรเคี้ยวช้าๆ และพยายามลดความเร็วในการกินอาหาร เพื่อให้ร่างกายได้รับรู้รสชาติอาหารอย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งจะช่วยทำให้รู้สึกอิ่มเร็วขึ้น ร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนโคลิซิสโตไคนินออกมาในระดับที่พอเหมาะกับความต้องการใช้งานในกระบวนการย่อย ก็จะส่งผลทำให้มีอาการง่วงน้อยลงได้ค่ะ ถึงแม้ว่าอาการฟู้ดโคม่าจะไม่ส่งผลกระทบจนเกิดอันตรายที่ร้ายแรงต่อสุขภาพ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าอาการฟู้ดโคม่านี้สร้างความทรมานให้กับร่างกายไม่น้อยเลย แทนที่จะได้กินอาหารให้อร่อย กลับต้องมาอึดอัดท้องและหายใจไม่ออก รวมทั้งมีอาการง่วงอีกด้วย เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรนึกถึงแต่ของอร่อย จนลืมนึกถึงสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ นอกจากนี้ช่วงทานอาหารเสร็จใหม่ๆ สมองจะไม่ค่อยแล่นค่ะ เราจึงควรงดทำกิจกรรมที่ใช้ความคิดมากๆ แล้วหันมาทำกิจกรรมเบาๆอย่างอื่นแทนเพื่อลดการทำงานหนักของสมอง ถ้าเกิดมีเวลาได้งีบสัก 10-15 นาที ก็จะทำให้รู้สึกดีขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดไม่หาย การดื่มกาแฟ ก็คงจะต้องนำมาใช้เป็นวิธีการช่วยที่ดีที่สุดในเวลานี้เหมือนกันนะคะ อาการง่วงนอนเกิดขึ้นได้กับทุกคนเมื่อพักผ่อนไม่เพียงพอแต่ถ้าเกิดว่าใครมีอาการที่รุนแรงกว่านั้นเช่นง่วงนอนทั้งวันอยากจะนอนตลอดเวลาระหว่างทำกิจกรรมก็หลับใครมีอาการแบบนี้เนี่ยอาจจะเข้าข่าย hypersomnia หรือโรคง่วงนอนมากผิดปกติค่ะภาวะที่มีความง่วงนอนมากผิดปกติก็คือรู้สึกง่วงนอนมากทั้งช่วงกลางวันและกลางคืนมีอาการง่วงอย่างน้อย3วันต่อสัปดาห์ติดต่อกันเกิน3เดือนโดยไม่สามารถฟื้นตัวเองให้ตื่นได้ทั้งที่ได้นอนหลับเพียงพอหรือเกิน9ชั่วโมงแล้วโดยผู้ป่วยส่วนใหญ่จะนอนหลับเกิน10ชั่วโมงและมีอาการงีบหลับหลายครั้งในช่วงเวลากลางวันมีอาการงัวเงียมากหลังจากที่ตื่นนอนในตอนเช้าตื่นยากหรืองัวเงียมากแม้กระทั่งหลังตื่นจากการงีบหลับกลางวันตื่นมาก็รู้สึกไม่สดชื่นเพลียไม่มีแรงและอารมณ์หงุดหงิดด้วย สาเหตุของโรคง่วงนอนมากผิดปกตินั่นคือการอดนอนมาเป็นเวลานานและบ่อยๆจนร่างกายพักผ่อนไม่พอทำให้นอนเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้จักพอสักทีนาฬิกาชีวภาพในร่างกายแปรปรวนปรับเวลาผิดเช่นเดินทางข้ามประเทศที่ต่างช่วงเวลากันมากๆฮอร์โมนในร่างกายหรือสารเคมีในสมองไม่ปกติทำให้ร่างกายนอนมากผิดปกตินอนกรนมีภาวะหยุดหายใจในช่วงหลับทำให้ร่างกายรับออกซิเจนไม่พอสมองได้รับบาดเจ็บหรือโรคเกี่ยวกับสมองต่างๆการรับประทานยาบางชนิดเช่นยาแก้แพ้ผลกระทบจากโรคง่วงนอนผิดปกตินั้นทำให้สมองเฉื่อยชาสมองล้ากลายเป็นคนไร้ชีวิตชีวาการทำงานของกระดูกกล้ามเนื้อและข้อลดประสิทธิภาพลงถ้าหากไม่ได้มีการเคลื่อนไหวนานๆก็อาจจะมีผลทำให้กระดูกหรือกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงมีปัญหาข้อต่างๆเคลื่อนไหวได้ยากตามมาได้น้ำหนักเกินกว่าเดิมเนื่องจากระบบการเผาผลาญไขมันลดลงมีการสะสมไขมันเพิ่มขึ้นจนอาจจะนำไปสู่โรคต่างๆเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงเป็นต้น กลายเป็นคนซึมเศร้าการนอนมากๆทำให้ฮอร์โมนในร่างกายแปรปรวนโดยเฉพาะเคมีอารมณ์สารความสุขจำพวกเซโรโทนินและเอนโดรฟินลดต่ำลงวิธีป้องกันโรคง่วงนอนมากผิดปกติทำได้ด้วยการเข้านอนให้เป็นเวลานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ 7-8 ชั่วโมงต่อวันหลีกเลี่ยงการนอนตอนกลางวันออกกำลังกายให้สม่ำเสมอส่วนใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคนี้ก็แนะนำนะคะว่าควรต้องปรึกษาแพทย์เพื่อรับคำปรึกษาและการรักษาอย่างถูกวิธี ปัญหาสุขภาพที่มีสาเหตุมาจากการนอนไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะฉะนั้นลองมาดูกันต่อค่ะว่าโรคอันตรายที่มาจากการนอนไม่พอยังมีอะไรอีกบ้าง เริ่มต้นจากระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายทำงานผิดปกติเรื่องนี้ค่อนข้างจะกว้างค่ะจึงไม่สามารถระบุได้เพียงแค่โรคเดียวแต่ถ้าเกิดให้อธิบายก็คือการนอนหลับไม่เพียงพอร่างกายฟื้นฟูซ่อมแซมปรับระบบการทำงานได้ไม่ดีพอจะส่งผลทำให้ระบบย่อยอาหารในกระเพาะอาหารทำงานผิดปกติค่ะยิ่งใครที่อยู่ดึกแล้วกินอาหารตอนดึกๆเนี่ยการกินอาหารไม่เป็นเวลาทำร้ายสุขภาพกระเพาะอาหารและระบบย่อยอาหารอื่นๆได้เหมือนกันนะคะ เมื่อระบบย่อยอาหารรวน จะส่งผลทำให้มีอาการอาหารไม่ย่อย ท้องอืดท้องเฟ้อ บางรายจะมีแก๊สในกระเพาะอาหารเยอะเกินไป อาจมีอาการปวดท้องแบบจุกเสียดได้ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ผลร้ายก็ยังส่งผลมาที่ระบบขับถ่าย ที่จะทำให้ขับถ่ายไม่เป็นเวลาท้องผูก หรือบางครั้งก็ท้องเสียได้ โรคอ้วนที่นอกจากการกินอาหารตอนดึกแล้วการนอนหลับไม่เพียงพอก็ยังส่งผลทำให้ระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกายรวนไปด้วย กินเท่าเดิมแต่ว่าเผาผลาญได้น้อยลง พลังงานสะสมจนทำให้น้ำหนักเกินมาตรฐานและกลายเป็นโรคอ้วนได้ โรคเบาหวาน ถ้าเกิดเรานอนไม่เพียงพอ ระดับน้ำตาลกลูโคสในเลือดและอินซูลินก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ก็เสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลินด้วย ใครที่ยังไม่เป็นให้ระวังนะคะ ใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วก็ยิ่งต้องระวัง เพราะส่งผลกระทบต่อการรักษา โรคหลอดเลือดหัวใจ การที่เรานอนหลับไม่เพียงพออาจจะส่งผลทำให้มีสารโปรตีนเข้าไปเกาะสะสมที่หัวใจมากขึ้น ทำให้เกิดอาการเส้นเลือดอุดตันได้ แถมยังมีโอกาสที่ความดันโลหิตจะพุ่งสูงขึ้น จนเสี่ยงเป็นโรคอื่นๆตามมา ทั้งเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตในเวลาอันรวดเร็วโรคมะเร็งลำไส้ โดยเฉพาะวัยรุ่น วัยหนุ่มสาว วัยทำงาน ที่ใช้ชีวิตคนเมือง ยิ่งมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้มากขึ้นทุกวันค่ะ เพราะมักจะกินอาหารไม่ตรงเวลา ละเลยมื้อเช้า จนอาหารที่กินหลังจากนั้นเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ หรือมีคุณค่าทางสารอาหารไม่เพียงพอ ขาดการออกกำลังกาย แถมยังนอนหลับไม่เพียงพอ ส่งผลทำให้ระบบการทำงานของลำไส้ผิดปกติ จนอาจกลายเป็นลำไส้อุดตัน และลุกลามจนกลายเป็นมะเร็งในที่สุดนั่นเองค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ